ซิ่งเลย ไปใส่บาตรกันครับพี่น้อง ใส่บาตรหนทางเนาะ เราบ่รู้ว่าครูบามาจักโมงตอนนี้หกโมงแล้วครับ ไปนั่งท่าครูบาเนาะ ฝนก็ครึ้มพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องบ่มีมือเด้อ ถือไอ้นี่อยู่ครับ ถือแนวใส่บาตรอยู่ กำลังสิย่างออกมาใส่บาตรหนทางใหญ่นะครับ โอ้เช้านี้บรรยากาศดีแรงครับ หนาวเด้พี่น้องตอนนี้ บ่ทันได้เบิ่งว่าจักองศานะครับ สิมานั่งท่าญาคูครับ วัดป่าเนาะ มีองค์เดียวครับ เพิ่นย่างผ่านหน้าบ้านผมเนาะ แต่ว่าถ้าวัดบ้านนะครับเพิ่นสิย่างอีกเส้นหนึ่งนะครับครูบาเพิ่นสิย่างอีกเส้นหนึ่ง มาเอาบุญนำกันพี่น้องมื้อนี้ ตื่นเช้าแหน่ตื่นตีห้าเนาะ ก็เลยเฮ็ดแนวกินเป็นผัดวุ้นเส้นนะครับ กับขนมมาใส่บาตรนะครับ ร้านค้าก็ทันได้ตื่นซ้ำ ไปนั่งท่าไสล่ะ อ๋อ นั่งท่าหน้านี่ก็ได้ ปะพี่น้องปะ เอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง มื้ออื่นก็สิเดินทางนะครับ ไปปากเซนะครับ ไอ้ขันผมงามงามขันอีพ่อปีชากับแม่อันนี้เพิ่นชื่อหยังก่อวะลืมชื่อแม่เพิ่นซื้อให้เนาะ นี่ครับ งามงามครับพี่น้อง ปะย่างครับท่าครูบา เรือนผมก็สิย่างออกมาจากซอยนี่เนาะ เขาเอิ้นซอยตึกสีฟ้ากับเรือนลายไม้ เรือนผมเป็นเรือนลายไม้ ว่าซั้นก็เรือนโรงสีเนาะ เขาเจ้าเอิ้น ทันได้มีรถเลยพี่น้อง หกโมงแล้ว ร้านค้าก็ทันได้เปิด สิมานั่งท่า มีหม้องนั่งท่าบ่ล่ะ เรือนตาส่อง ทางก็รกรก แต่กี้มันเป็นสะพานเนาะ สะพานไม้ เฮ็ดไว้ข้ามผู้เฒ่าย่างไปวัด มันพังเขาเจ้าเลยบ่เฮ็ดใหม่ครับ <coughs> ตะกี้มันมีมานั่งนั่งขายอยู่นี่มันพังเนาะ อู้ผักสะเม็กงามงามพี่น้อง ตะกี้มันมีมานั่งอยู่นี่มันพัง เอาสิย่างไปพู้นเนาะ ดอกทองอุไรงามงามพี่น้อง เหลืองเชียว ไปนั่งขายอยู่หน้าร้าน เราคือมาก่อนหมู่แท้
มาเด้อกันหน่อย เด้อ วันนี้วันพระวันเจ้าเด้อคุณจะกินเลย วันพระวันนี้นะ เด้อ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 บ่ บ่ใช่แจ๋ที่นี่กับตาพี่นี่รถโจ เที่ยวหญ้าไว้
มาไว้เดี๋ยวหาหมู่บ้านนี่
เอาเวลา
เมื่อวาน
เขาที่
เออไปหาหมอน่ะหมอนวด
เกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้
ไอ้ คนบ่หลายแม่นครับ
เฮ็ดงาน
คนบ่หลายปานใด
เกี่ยวเอาบ่บ่ได้ปลูกไว้แม่นบ่ บ่ ปลูกไว้มันก็สิได้หว่านปุ๋ยอันหดซั่นตัวบาดนี้ฝนมันขาด
ไว้อะไรโกนหัวว่าซั่นเขาว่า ผู้เดียว อืม มือนี่บ่ยากปานใดดอก เนี่ยผมว่าใส่บาตรเดียว ยะถาวาริวาหาปูราปาริปูเรนติสาครังเอวะเมวะ นังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนติสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวา ทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ใส่บาตรแล้วล่ะครับพี่น้อง กำลังสิ ย่างกลับเมือครับ ไปแต่งกินเช้า ว่าสิอุปลาเนาะ ว่าสิอุปลาซื้อมาแต่มื้อนั้นเอาเข้าช่องแข็งไว้ โอ้บรรยากาศดีแฮงครับ มื้อนี้วันศีลเนาะ หรือว่าวันพระนั่นล่ะพี่น้อง ปะไปเฮ็ดกินเช้ากันครับ อุปลา อุปลาน้อยอะครับ ลมหนาวว่อยๆ ซาวองศาพี่น้อง บ้านเฮาหนาวแล้ว เรือนแฮ่งอยู่ใกล้ป่าแฮ่งสิหนาว มีแต่ลมนะ อื้อ ผักอีตู่กำลังขึ้นพี่น้อง เก็บบักพริก เก็บบักพริกหลอครับ หรือว่าลูกโดด ลูกโดดก็หน่วยน้อยน้อย ไปใส่อุปลา พอได้กับให้มันเผ็ดเนาะ พอได้กินอยู่พี่น้อง เอ้า หน่วยนี้คือเน่า อืม ก็เน่า ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะ ไปก็มีแต่ผมกิน ไปหัวสิไคร้ครับทีนี้ ไปตำเครื่องอ่อม เอ๊ย อุ ผักกะแยง ยืนคัก แบบบ่ตายจักเทื่อพี่น้อง แนวว่าน้ำมัน ดินมันชุ่มตลอด บักหุ่งก็ขึ้นราคาแล้วเดะพี่น้อง โลละสิบบาท เอาหัวจิไคร้ก่อนครับ ผักเราได้ครบแล้วเรียบร้อยครับ ไปเตรียมเครื่องอ่อมกัน เอ้ย เครื่องอุกัน อุ้ย ดอกแคเป็นตาออนซอนคือหยังพี่น้อง อยากกินนึ่งปลาเด้อบาดนี้ พู้นน่ะ บาดยามบ่มีหั้นนะ อยากแกงส้มก็ปานนั้น แกงส้มจักสิแกงใส่หยังพี่น้อง ใส่ปลาทูบ่ แกงส้มใส่ปลาทูบ่ ปะ จั่งว่ากันใหม่ อยากกินยามใดก็มาเด็ดเอาเท่านั้นล่ะ สวนครัวหลังบ้านเนาะ เบิ่งบักหุ่งกกน่ะ สุกไปแล้วสองหน่วยครับ หุ่งฮอลแลนด์ครับ อืม พี่น้อง มีปลาหมูทอดนำ อูปลาน้อยเนาะ นี่เป็นเครื่องเราสิ เราตำเนาะ นี่เป็นผักเราสิใส่ ล้างแล้วเรียบร้อย เอาเครื่องลงครับทีนี้ หัวไชไคร้ บักพริกแห้ง เกลือ แล้วก็หัวหอมแดง แล้วก็ปรุงรสเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมปรุง เทน้ำก่อน ใส่ผงชูรสกับปลาแดกลงไปนะครับ ใส่น้ำล้างครก พอมันเดือดจักหน่อยเราจั่งสิใส่ผักเนาะ อูให้น้ำมันแห้งเนาะพี่น้อง โอ๊ย ลืมพี่น้อง ลืมใส่ลูกโดด ใส่ลงไปเลยก่อนหม้อฟดเนาะ ให้บักพริกมันสุกพู้นล่ะ ปะไว้ให้มันเดือดครับพี่น้อง จั่งสิใส่ผักแล้วก็อุให้มันแห้งเนาะ เอาผักลงครับ หอมบั่วกับผักอีตู่ เอาลงแล้วเราก็สิคนเนาะ แล้วก็สิปะถิ้มไว้บ่ต้องคนเลยครับพี่น้อง เพราะเอาลงตอนบ่ทันปลาบ่ทันได้สุกมันสิมุ่น โอ๊ย ถ้าเอาลงตอนมันสุกปลามันสิมุ่นเนาะ นี่ครับ แล้วก็ปะถิ้มไว้เลย อืม พี่น้องหลังจากใส่ผักไว้ เราก็อุไว้จนน้ำมันบกพู้นล่ะครับพี่น้อง ให้เหลือน้ำอยู่น้อยน้อย แบบว่าเฮ็ดแห้งแห้งเนาะ แล้วก็จ้ำเอานะครับพี่น้อง อุปลาเนาะ เป็นเมนูที่ผมมักที่สุด กินกับผักสะเม็ก แล้วก็หรือว่าผัก ไอ้ผักกะโดนเนาะ หอมหอมครับ พี่น้องอยากกินนำบ่ครับ แต่น้อยน้อยบ่เคยมักเนาะ บ่เคยมักของแบบนี้ ใหญ่มาจั่งว่ามักป่นมักแนวนี้นะครับ บ่กินแบบนี้ก็บ่มีแรง แต่กี้ทอดไข่อิหยังเด็กน้อยเนาะ ทอดไข่แนวกินไทยไทยเนาะ ก็แซ่บ คุมื้อนี้มันแบบเรา เราใหญ่ขึ้นแล้วเราก็อยากกินแบบของบ้านบ้านธรรมดาเนาะครับ นี่ล่ะ เอ้อ จักว่าเฒ่าหรือบ่จักบุ อือ ลมมาพี่น้อง บักเขียบก็หลายหลาย เบิ่งพู้นน่ะพี่น้อง บักเขียบ บักเขียบอยู่ขี้ไฟ พู้นน่ะ เต็มต้นอยู่ทางพู้น เอาได้กินก็ดีครับ ค้างหม้อไว้ เมียว่ามาผ่ามันให้แหน่ เลาล้าง เลาสิปิ้งบ่ มัน อั่น ที่อยู่กระสอบนั่นล่ะพี่น้อง ไอ้ที่อยู่กระสอบที่เลากู้เหรอ มันคือมีแต่ขี้เหล้าแท้ แมงจ๋อหลายแท้ เลาว่าเลาสิปิ้งรึสินึ่ง เดี๋ยวผ่าให้เลาก่อนพี่น้อง หัวงามของเลาอยู่พี่น้อง สองหัวใหญ่นั่นบ่มีแมงเลยเนาะ บ่มีขี้เหล้า เลาไปในบ้านอยู่ จักเลาสิไป มานึ่งรึว่าเฮ็ดหยัง ไปเบิ่งหม้อกันต่อครับ นี่แหล้วพี่น้อง อูจนมันน้ำแห้ง อย่าให้มันไหม้เด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างสุก เอาไปจ้ำพี่น้อง นัวนัว หอมผักอีตู่ครับ เดี๋ยวสิปรุงก่อนครับพี่น้อง อื้อ หน้าตา เป็นตากินบ่พี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อ อูปลาครับ อูปลา จ้ำข้าวเช้านำกันครับ อูปลาเกี่ยวข้าว โอ๊ย ลมวอยวอย จี่มันพี่น้อง จี่มันยามหนาว คือสิหวานแซ่บเนาะ เพราะว่ามันลืมต้นมันล่ะ วันมา สวัสดีป้าลุงแล้วบ่ ไปไปปั่นหนทางพู้น สวัสดีค่ะแล้วบ่ คือว่านบมือเหรอ <laughs> ว่าสิตก <laughs> ไป ดีแกบ้าง ปันได้ไหม
อืมอะไรอ่ะ บิมบิมโป๊ะโป๊ะ
ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อเนี่ย
ไป
มาปัน
ไปเลย
พูนยาติ๋มไปเหรอ ลงสุกเอาที่เรา เออมันบ่เรียบนั่น มาพี่ปันมาทางพี่ สิ่งเลย ปันลงไปทงเด้อ ปันได้บ่ ลงก่อนสวยๆยกมือขึ้นน้ำที่เรา
สวัสดีค่ะ
บ่ยกมือนบมือนำ สวัสดีค่ะเออ เฮ็ดสองมือที่เรา เออ น้องไอสิไปไส ไปปันไป
ร้องเก
หัวกะยังหยองผมกะบ่มัด
โป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่ไงไก่มาเลยอยู่ได้นี่
แม่น
น้อยมาเอา
เอาละครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะ เอาไว้พอกันคลิปหน้าครับอยู่ปากเซ่เนาะ มาอื่นไป พาแขกไปเที่ยวปากเซ่นะครับ เออง่วงเขาคอกแล้ว มันนอนอยู่หันเด ไว้พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย